I've been zoning, I've been zoning.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nat Ultimate Gamer นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวสกิลของ Silver Fang ให้เพื่อนๆฟังนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็มาเริ่มกันที่สกิลที่หนึ่งเลยนะครับโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายรายเดียวครับแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยติดสถานะกระหน่ำหนึ่งรอบนะครับผมอารมณ์เหมือนกับโบลอสเลยนะครับสกิลหนึ่งนี้ แล้วก็สกิลต่อมานะครับสร้างความเสียหายห้าครั้งนะครับผมแก่เป้าหมายแนวตั้งนะครับทำให้ติดสถานะบาดเจ็บสาหัสนะครับบาดเจ็บสาหัสนี้ก็คือจะโดน damage เพิ่มนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนะครับผมหลังโดนไปแล้วก็สถานะนี้ก็จะหายไปนะครับผม สถานะนี้ก็จะเหมือนกับสถานะบาดเจ็บนะครับผมแต่ว่าสถานะบาดเจ็บเนี่ยมันจะอยู่เป็น turn เนาะแต่อันนี้มันจะอยู่แค่ครั้งเดียวนะครับแต่มันจะโดนแรงกว่านะครับผมก็สกิล passive นะครับ Silver Fang นะครับผมจะได้รับการบล็อกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นระยะเวลาสองรอบ หลังสองรอบไปนะครับผม Silver Fang ก็จะได้รับการดูดซับ damage เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสกิลทั้งหมดเนาะสำหรับ Silver Fang นะครับผมก็จะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการลงด่านนะครับผมแล้วก็การ พี วี พี เนาะสำหรับตีบอสเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสกิลเขาเนี่ยเป็นสกิลแนวตั้งเนาะไม่ใช่สกิลเป้าหมายรายเดียวแล้วก็สถานะของเขาเนี่ยที่เป็นบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมันโดนได้แค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งถ้าเป็นพวกสถานะอ่าบาดเจ็บทั่วไปเนี่ยมันจะดีกว่านะครับถ้าสำหรับตีบอสเนาะสำหรับผมนะครับ Silver Fang ก็เป็นตัวที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมเป็นตัว damage ที่อ่าสามารถยืนได้นานนะครับผมไม่เหมือนตัว damage อื่นๆนะครับที่มันจะบางๆนะครับแต่สำหรับ Silver Fang เนี่ยมันจะมี passive ที่ทำให้ตัวมันเองเนี่ยอยู่ได้นานในสนามนะครับผมก็น่าจะเป็นตัว พี วี พี ที่หลายๆคนสนใจนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ